เอามา เฮ้ยมันหาย
<coughs>
ไม่โดนไอ้เหี้ย
เซบาสเตียนเฮ้ย
ไม่เป็นไรเลยว่ะเพื่อน
เอาที่นี่ไปล่อคุณดีกว่า
มาแล้ว โอ้
เฮ้ยมึงเรียบร้อยอย่างไวเลย
เด่นอย่าลืมเพิ่มเลือดเด่น
ล้มวะไม่ล้มเหรอ
ไม่ล้มไม่ไม่เมื่อกี้มันจะเอาดาบไงท่าเมื่อกี้นะ
อุ๊ย
กดดีๆนะกดแม่นๆนะเพื่อน เฮ้ยตายแล้ว
สวย กูไม่ไม่เสียห้าอะไรเลย
เฮ้ยสงสัยจะชนะเว้ยเพื่อน
เสียไว้เสียไปสองขวด
มีหินอุ่นนะ
หินอื่นไม่มี
ต้องกินหนึ่งขวดว่ะ
กินก่อนแล้วล่ะ
หืม โอ้โห
ไอ้เชี่ย
โอ้โหกูเกลียดชิบหายแม่งกินเลือดทีละน้อย ที่กูจะพลาดเนี่ยกูพลาดอันนี้แน่เลยแม่ง โอ้โห อุ๊ยอื้อหือ เต็มหน้า
เฮ้ย
โอ้
ไอ้เชี่ยดาบลงพื้นเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่ง
เรียกให้มันล่อแล้วล่อตีนให้แล้วเพื่อน โอ้โหมันสายโดนกูอีก
อืม
เออ
เออ
สวย เออมันกำลังสนใจ
อุ้ยโดนอะไรอ่ะ
ออกไปวะ
โอ้
โอ้โห ดีนะเอาโล่มาไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยดีนะโอโล
ไม่ออก
เฮ้ย ไอ้สัตว์ไม่ไหว
สวย สวยล้มแล้ว
จบแล้วนะ
อุ้ย เอากูอีก อู้
โอ้
โหไม่ซ้ำศพกูด้วยเป็นไงล่ะไอ้เหี้ย
นี่เหลือขวดท้ายแล้วเพื่อน
เอ๊ะ ไอ้เหี้ย โอ้อันนี้ชนะแล้วอ่ะ
เฮ้ยเรียบร้อย
เออ ร้อยห้าแล้ว ออกมาเพื่อน
ตัวข้าวิ่งช้าเพื่อน อุ้ยอีเหี้ย โดนดาบนะปะ
แบงค์ไปชุบ ไปเดี๋ยวกูชุบเองก็ได้มันเอามึงวะมันเอาใคร
เอาแบงค์
โอ้โหสุดยอดอ่ะบอกเลย
โอ้โห โดนหน่อยเดียวเว้ย ยังไงมันก็ตายห่าแล้ว ยังไง มึงก็ต้องตาย เออ
ที่ไหนวะ
ข้าง
ตาย เรียบร้อยไอ้เหี้ยปิดฉากโอ้โหโคตร
เหี้ย
ยังไงอะกูข้างเรียบร้อย
หล่อ หล่อจัดโอ้โ
เออ
จบแล้วกู
ห เฮ้ย เกินไปหัวหน้า
กูไม่ได้อัพเวลด้วยไอ้เหี้ยเวลสิบแค่นั้น
วิวสิบสอง
โอ้โหกูได้ด้วย
ต้องขอบคุณไอ้แพะเลยเนี่ย
<laughs>
กูตายมั้งปะเนี่ย
ที่ทำให้กูได้ damage โคตรแรง
เราต้องไปคุยไหนวะ
ใช่ต้องไปคุยถ้าเกิดกูเอาธนูมาทำ quest หรือเอาเด่นเอาเวทมาทำ quest นะแม่งโอ้โหเดี๋ยวเราต้องมาเจอมันอีกดีอีกเยอะอยู่ดีไอ้ตัวเฮี้ยนะ
ห้าเหลือแพะตัวเดียว
แล้วแล้วถ้าเกิดว่าเป็นธนูเนี่ยเราต้องไปคุยกับอะไรวะ
ธนูก็คุยกับหมายถึงว่าอะไร quest มันน่ะเหรอ
ใช่
คุยกับไอ้ตัวเฮี้ยนั่นแหละ มันจะมันมันจะมันจะมันไม่ได้ถวาย rune อะ ธนูนะ
ไม่ต้องเข้าไปคุยในห้องนอนอะไรอย่างนี้เหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องมีแค่นักเวทที่เข้าไปคุยในห้องนอน
อ๋อของข้าก็จบตามปกติใช่ปะ
ใช่อันนี้จบไป อันนี้เด่นใช้ตัวอะไรอ๋อไอตัวนั้น
มันจะไม่มันจะไม่ ending ใช่ไหมเนี่ย
นักธนูอาจจะ ending อันนี้มึงเล่นตัวอะไรธนูป่ะ
ใช่ธนู
เออใช่ธนูเนี่ยมันมันบังคับให้ ending ที่บอสตัวเนี้ยถือว่ามึงโชคดีแล้วที่เอาธนูมา มึงจบละ
ต้อง
เดี๋ยวกูต้องเอา
เฮ้ยเพื่อนสรุปมาต้องถวายรูนแห่งรัตติกาลหรือว่ากุมมีดสั้นวะ
กุมมีดกุมมีดกุมมีดของมึงต้องกุมมีด
เหรอโอเค
ใช่
กดเลยนะ
รูนสี่แสนนะของข้า
แล้วมันจะให้ยืนยันว่ามึงจะ
เวล
จัดการมันหรือเปล่า เดี๋ยวนี้เรื่องมันก็จะเสร็จ มันดูพี่มัน
เชือดคอ
สี่แสน
มันเลือดสาดแล้ว
โอ้ที่ชาร์จแบตผมไม่มี ไม่เข้า
นี่แต่เราฆ่าบอสไปหลายตัวเนี่ย
อะไรนะเด่นบอกว่าอะไรนะ
รวมได้มาสี่แสนด้วยสิบสอง
เด่นเหลือเหลือเหลือไอ้นั่นเท่าไหร่อ่ะ
แปดหมื่น
โอ้ นี่ยังไม่ได้ มีโอกาสที่สองเนี่ยเลยไม่ได้ใช้เลยไอ้แบงค์ไม่ดาวเลยเนี่ย
เออแบงค์ไม่ดาว
เลยกูหลบอย่างผิวอ่ะ
ไอ้แมงทองแม่งน่าจะมาตั้งแต่ต้นเกมนะ
แพ้ทองนี่ว่าน่าจะวันนั้นเราผ่านได้ไงวะ เออก็ผ่านง่ายอยู่นะถ้าเกิดเทียบกับไอ้ตัวเฮียเนี่ยคือมันมีกำลังใจอ่ะรู้เลยว่าไอ้เฮียเดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็ตายแล้วไม่ต้องมารอลุ้นว่ามันมีเฟสสองอีกนี่หว่า
ไหนดูดิว่ากูจะได้อะไรมา อุ๊ย ผลลำลึกสำเร็จแล้ว
อะไรอะ
กูเหลือตัวอะไรที่ต้องทำบ้างวะธนูต้องมาทำอะไรตัวนี้โอ้โหอีแม่มดอีกโอ้โหเห็นแล้วปวดใจเลยขี้เกียจชิบหาย นักเวท
นักเวทเนี่ย ความซวยมาเยือนเลยอ่ะกูบอกเลย
ค่าเหลือแพ้อะ
<laughs> นักเวทไม่ถนัดเลยไปจะตีแพ้ต่อเลยว่ากำลังใจมาเต็ม
ทรชนฆ่ามัน chapter ที่หกไว้ให้ทำอะไรไม่รู้อะ
<laughs> ฮะ
ทรชนอะ chapter ที่หกอะ
มันให้ไปคุยกับเสาว่าเสาหินเปล่า
อันนี้เราจะ
เสาที่ไปตีสิงโตมาแล้วอะ
เราจะเล่นบอสอีกใช่ไหม บอสใหญ่ใช่ไหม
ใช่ ไม่ไปพาเด่นไปปลดบอสแพ้กันให้ครบกันแล้วเราก็จะมาถล่มบอสใหญ่
ตีเสาไปแล้วนะเทป ที่มันตีสิงโตใช่ปะ
เพราะได้ ใช่ตีส่วนโตเสร็จแล้วก็ไปชนะบอสหนึ่งตัวแล้วก็มันน่าจะให้ไปตีกับ chapter สุดท้ายแล้ว quest น่าจะขึ้นมาแล้วล่ะมั้ง
อ๋อก็คือชนะบอสคือชนะตัวเมื่อกี้มาแล้วไง
ฮะ
ชนะตัวเมื่อกี้